เมื่อวานแอดมินได้เดินทางไปนางรองเพื่อไปซื้อต้นไม้มาปลูกที่กุฏิครูบาอาจารย์ ได้ทราบข่าวมาว่าหลวงตาบุญชื่นจะเดินจาริกผ่านอำเภอละหานทราย ขากลับก็เลยได้แวะจอดรถเพื่อกราบนมัสการท่านข้างๆถนน ได้เห็นหมู่ประชาชนมากหน้าหลายตา ต่างพากันมานั่งต่อแถว เพื่อรอกราบหลวงตากันด้วยใจปลื้มปิติและศรัทธา ผืนแผ่นผ้าตลอดถึงใบตองได้ถูกจัดวางเรียงราย เพื่อให้หลวงตาได้เหยียบ บางคนอยากให้หลวงตาได้เคาะหัวเพื่อความเป็นสิริมงคล อากาศร้อนมากแต่ทุกคนก็ใจจดใจจ่อเฝ้ารอกราบหลวงตา นับว่าเป็นปรากฏการณ์แห่งคลื่นพลังศรัทธาที่ไม่ได้มีให้เห็นกันง่ายๆ ในยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากเศรษฐกิจย่ำแย่ โรคภัยคุกคาม ชาวประชาหน้านิ้วคิ้วขมวด นั่งอมทุกข์นอนอมทุกข์อยู่เป็นประจำ จู่ๆก็มีพระมาโปรดเป็นพระหลวงตาแก่ๆวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี เดินเท้าเปล่า สะพายกลดสะพายบาตรจาริกธุดงค์ แผ่เมตตาบารมีประพรมหัวใจของคนทั้งหลาย ให้คลายจากความร้อนรุ่มสุมทรวง ทุกก้าวย่างที่ท่านเดินไปล้วนมีความหมายต่อหัวใจของผู้ศรัทธา หลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฑโฒ พระผู้เป็นที่พึ่งทางใจของประชาชนในยามยาก ขอบคุณที่กรุณารับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องปู่ดอน station ด้วยล่ะ ถ้ายังไม่กดติดตาม และเพื่อมิให้พลาดในการชมคลิปใหม่ๆ ก็กรุณากดสั่นกระดิ่งได้เลยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ